เสียทงส่งบ่ได้ส่งธงธงเสีย เสียทรงส่ง เอ้ยทรงธงเสีย เจ้าชื่ออะไรเสียทงส่ง ธงธงเสีย
โอ้ย
รุ่นน้ำบ่อาบ รุ่นเฮฟวีเวต
ผู้ใดบ่อาบน้ำไอ้
อาบอยู่เด้อมื้อเช้านี้
ไอ้บ่อาบน้ำ
มื้อคืนนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับไลฟ์สด ไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์ครับ เดินทางไปที่โลตัสมีนบุรี มีนบุรี วันนี้อากาศครึ้มทั้งวันเลยนะครับ อืมเนี่ยสาบ้าง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปโลตัสมีนบุรี สวัสดีครับ มื้อนี้ อั่น บ่มีฮอดแดดพี่น้องเอ้ยบ่มีแดด แดดไม่มีเลย เดินทางไปสู้งานสองวันแล้วก็หยุดหนึ่งวัน สู้งานหนึ่งวันแล้วก็หยุดหนึ่งวัน นี่แหละพี่น้องเอ้ย
หยุดหนึ่งวันแล้วก็ทำงานสองวันแล้วก็หยุดสองวัน
สรุปเดือนนี้
เอ้ ย
เดือนนี้หยุดเยอะมาก
เอ้ย
เดือนหน้าแฮ่งจังครับ หยุดหลายกว่าเก่าครับ โอ้ ขนลุก แทบช็อก สวัสดีทุกคนนะครับ กำลังเดินทางพี่น้องครับ กำลังเดินทาง ตอนนี้กำลังออกจากโคราชครับ สวัสดีครับ คุณอำไพนะครับ คุณนันทชัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ เราจะไม่ขึ้น เอ็ม หก นะฮะ
เฮ้ยไปบอกเอ็มหกนี่เลย
สวัสดีครูไม้หัวใจออนไลน์
ว้าย อันนี้คือ เอ็ม หกเหรอ ตอนนี้เราอยู่ไหนสระบุรีเหรอ
บ่
โคราช
โคราชกำลังออกจากโคราช
เอ็ม หกมันคืออหย่าง
ทางด่วนกำลังสร้างใหม่ ที่มันเกิดอุบัติเหตุหม้องจ่าหลอดเดะ
อ๋อเหรอ
เออ กับมื้อวานนี้ อั่น รถคว่ำรถตำกัน แล้ว ไฟมันไหม้รถอิหยังบอกบ่ถูกว่ะ
ถนนเส้นนี้เหรอ
ใช่ บ่ไปอีกเส้นหนึ่ง
มีกี่เส้นอ่ะ
ไปเรือเรือ ไปเรือเรือ
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานครับ สองวัน ช่วงนี้งานน้อย เงินก็เริ่มร่อยหรอ ขนลุก ขนลุกขนพอง
โอ้ย
ไปฮอดหน้างานจั่งสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่วงนี้มันขับรถอยู่ก็เลยต้องมาไลฟ์สด เว้าเฮฮาปาร์ตี พอบ่ได้ พอบ่ง่วงนอน พอได้มีหมู่คุย เด้อ วันนี้เราไม่ได้เอาแอร์มาด้วย เพราะว่างานมันห่างมากมาก เราก็เลยมาแบบธรรมดา แต่ว่า ที่นอนข้างหลังก็เอาไว้เหมือนเดิม สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ นี่ครับ เออ เน็ตช้าแหน่ เออ เน็ตแหม เออ ขี้ร้ายแรง ถ้าไลฟ์สดนี่เป็นโลดตั่ว ถ้าเน็ตหม้องใดบ่ดีก็ตั้งเป็น ฟ้า ท้องฟ้าครึ้มครับ อยู่โคราชครับ โคราชท้องฟ้าครึ้ม ครึ้มมาตั้งแต่ผมออกมาพู้น เมื่อคืนนี้ออกมาตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่ง มาฮอดพยัคฆ์ก็นอนอยู่พยัคฆ์ตีสอง ตื่นประมาณเจ็ดโมง ขับรถต่อครับ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบสี่อยู่โคราช ประมาณเที่ยงฮอดกรุงเทพครับ ฮอดหน้างาน เขตมีนบุรี กรุงเทพฝนตกเด้อจ้า ครับผม มื้อแลงตกก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับ ส่งท้ายก่อนจะปิดฤดูกาลนะครับ เพราะว่างานเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณครับ งานมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วพี่น้องครับ เพราะว่าลำเพลินโชว์ก็เหลือแค่หกงานก็ปิดฤดูกาลนะครับ ของสาวน้อย ไม่ถึงยี่สิบงานนะครับ พี่น้องครับ บ่ถึงยี่สิบงานในสองเดือนนี้ หรือถึงก็ยี่สิบปลายๆแล้ว
จะบอกแบบไหน
นะครับ ฝนจะตกแล้ว เอฟ ซี หลาน้อยครับ ขอบคุณครับ เดินทางเป็นเพื่อนร่วมร่วมเดินทางนะครับ นี่
เออ
กำลังสิเข้า ออกเลี่ยงเมืองโคราช
เออ
ไปสระบุรีครับ
เออ
ปากช่องสระบุรีครับ
เออ
อะ
เหรียญพันกับเขียวบอกสัตว์
คักเนาะ เป็นได สวยเนาะ สวย
หลอดเราไปซื้อกาแฟมันไม่ยอมเอ้า
สวย เป็นบ้านในนี้ก็ยังสวย
สิแตกกาแฟเดี๋ยวคืนนึงแบบมันยองเฮาเอ้ย
พี่น้องว่าเราสวยบ่พี่น้องเห็นว่าสวย เออ พู้นแหล้ว เซ็กซี่ เดินทางปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ สวย ติด ติดหนังช่วงนี้ติดหนัง เอาแล้ว สวยจ้า ว่าซั้นว่า เป็นใดเขาว่าสวยอีหลี
ไอเด้ น้ำมันอยากหัวแต่ว่าแบบ
อิหยัง <laughs>
น้ำมันอยากได้คำชมจากภายนอก
<laughs> คิดพ้อเด็กน้อยสองคนนั้น <laughs>
เด็กหน่อยเถียงกันเมื่อวานนี้
เออ <laughs>
มันมีสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
มึงว่ากูงามบ่เพื่อน
เออ
ผู้ชายมันก็เลยว่าแล้วมึงว่ากูรอบ่บักควาย
<laughs>
หัวมาสั่นหัวหัวจนเมื่อยแล้วเด็กหน่อยเนี่ย
ละ โอ๊ย สวย
กูงามบ่
งามอยู่เดะว่าซั้นว่า โอ้ เออ ก็ธรรมดาเลางามเนาะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ
ข้าแต่เบิ่งงามๆอยู่บนทางคุณนะ
เราก็เบิ่งอยู่เดะล่ะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับผม
เฮ้ยเออ
อุ๊ย เขาแม่นทางหน้า
ทำไมต้องไปด้วย
บ่แม่นทางหน้าฝนตกติ คือเป็นสิมืดมืดครึ้มครึ้ม น่ากลัวมาก เห็นตัวจริงสวยจ้า
อ่า
อา สวัสดีครับ พี่น้องทุก สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ รถติดอยู่ช่วงปีใหม่ครับ เพราะว่าเขาซ่อมทางถนน ซ่อมถนนเฮ็ด เฮ็ดท่อระบายน้ำครับ ทั้งสองฝั่งเลย ขาเข้าขาออก โคราช มันก็เลยรถติดบักคัก ถ้าถามพ่อใหญ่กรรชัย พ่อใหญ่กรรชัย